สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้108 Story ได้รวม 9 ดารานักร้องสาวที่ใส่ชุดลาเท็กซ์แล้วสวยที่สุดมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราสาวคนไหนกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องและนักแสดงอย่างสาวลำใย ไหทองคำกับชุดลาเท็กซ์รัดรูปสีฟ้า มาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวอีกคนอย่างคุณมาช่า วัฒนพานิชกับชุดลาเท็กซ์รัดรูปสุดเซ็กซี่ ต่อมาที่นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวแพง ภิชาภัชกับชุดลาเท็กซ์รัดรูปสุดเซ็กซี่ที่หนุ่มๆเห็นแล้วต้องชอบกันอย่างแน่นอนครับ ถัดมาที่นักร้องและนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างคุณตั๊ก ศิริพรในชุดลาเท็กซ์รัดรูปสีดำที่ลึกลับและน่าค้นหาสุดๆไปเลยแม่ ถัดมาต่อกันที่นางเอกคนสวยอย่างสาวเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรกับชุดลาเท็กซ์รัดรูปสีนูดเรียกว่าแซ่บและเซ็กซี่กันไปเลยทีเดียว ตามมาด้วยนักแสดงคนสวยอย่างสาวดิว อริสรากับชุดลาเท็กซ์รัดรูปสีชมพูต้องบอกเลยว่าสวยจบในชุดเดียว มาที่นางเอกสาวปู ไปรยากับชุดลาเท็กซ์รัดรูปสีดำสุดเซ็กซี่ ต่อด้วยนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวใหม่ ดาวิกากับแฟชั่นชุดลาเท็กซ์รัดรูปที่ต้องบอกเลยว่าชุดไหนสาวใหม่ก็เอาอยู่ ปิดท้ายกันที่นักแสดงและนางแบบสาวคนสวยอย่างสาวไอซ์ อภิษฎา กับแฟชั่นชุดเดรสยางลาเท็กซ์รัดรูป บอกเลยว่าสวยทุกชุดอย่างแน่นอนครับสำหรับสาวคนนี้ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ